กลับมาเปิดศึกกันต่อกับศึก สิบสอง ราศีค่ะ เมื่อกี้เป็นเรื่องของรักรัก
ครับ ครับผม
เราจะอยู่อะไรต่อไป เอาเป็นเรื่องเงินเงินทองทองดีไหม
มันอย่าเรียกว่าเงินเงินทองทองเลยคุณพี่มันเรียกว่าแบบสุดๆของความโชคดีเลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ อ่ะถ้างั้นมาทุกคนอยากได้ข้อนี้หมดเลยเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ
ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆ
พี่นุ้ยตอบว่าราศี ราศีสิงห์ค่ะ ทำไม
ทำไม
เขาเป็นคนดวงดี
เออ
บี้ฮะ
บีแน่นอน
บี้เหมาะกับข้อนี้มากฮะ
เออเอออ่ะ
คือไม่มีอะไรจะต้อง
ไม่มี
ไม่มีอะไรจะ
พูดเออ
ไม่มีอะไรจะพูดมันเหมาะกับบี้
พูดนะฮะ มันคู่ควรกับเขา
นะคะพี่อาร์
ครับผมมาดูสิจะเหมาะกับพี่อาไหมอ่ะ
พี่อาร์ตอบว่าราศี น้องผม ราศีมีนค่ะน้องแกงค่ะน้องแกง
คุยกัน ประจำอยู่ในกองคุยกันครับ
เออ
พี่ผมไปจองคอนโดมา
เออแล้วปรึกษาได้ไหม
อืม
พี่อาร์ปรึก
ก็ผมบอกเฮ้ยเออดีแล้วซื้อบ้านก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรเงี้ยอ่ะ
อืม เออ
รถซื้อรถไฟเราไปกันได้เยอะ
น้องนดค่ะน้องนด
ค่ะ
ๆน้องโน้ต
น้องนดไม่ต้องซื้อนะคะบ้านต้องซื้อห้างเรามีห้างแล้ว
ฮะ
นดตอบว่าราศี ราศีกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไม
ก็เมื่อกี้พี่บอกว่าเรือนหอใช่ไหมคะ
คุณเห็นปะล่ะเขาใส่แหวนเนี่ยคนที่เป็นสาวๆก็ไม่รู้เอ๊ะมันแต่งงานหรือยังมันใส่แหวนเต็มไปหมดเลย เห็นนะอันนี้คือการหลอกการหลอกการหลอกล่อ
เอาให้เดาเอาให้เดายากรอรอเออ เอาเรือนหอนะลูกนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเรือนหอพี่บี้ตอบว่าราศี
เออ เฮ้ยแสดงว่ามันมีอะไรเหรอ
พี่เอง
ไม่เมื่อกี้น้อยใจว่าไออันไอข้อวิคที่แล้วอ่ะ ตอบตัวเองใหญ่แต่เขียนชื่อเพลงเล็กกล้องซูมเห็นตัวทั้งหมด
เออ
เอาคืนเพลงตัวเองใหญ่ตอบคำถามเล็ก
เพลงร้องไงเพลงร้องไง
มีอันตอบ
ๆเราวังคนกำลังเหงาว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง
เออกำลังกลางถนน
ดูนาร้องร้องอะไรนะร้อง ครับ
มันได้มันได้กันพอดีนะคะ
ระวัง
ระวังคนจะไปกินเหล้าจะเอาข้าวเม่าไปไว้ที่ไหน
เออ เออเอาสิ
เขาเขาเมาเขาเมาเป็นชื่อสุนัขของผู้จัดการ
อ๋อ
ชื่อหมาเลยครับใช่
อ๋อ
อ๋อ
ตอบว่าราศี
พี่เบ้พี่เบ้
เขางานเยอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนได้เงินเก็บเยอะแล้วแล้วคือเหมือนได้ยินเคยได้ยินตอนตอนที่เล่นคู่กรรมด้วยกันเขาก็มีการพูดว่าเอ้ยเนี่ยอยากจะซื้อเกาะซื้ออะไรอย่างนี้
ซื้อเกาะ คุณบี้
เจ๊ขอไปอยู่ด้วยนะ
ก็ บอกว่าผมมีมีที่อยู่สองที่ที่ภาคใต้ที่อยากซื้อ
ค่ะ
มีที่ตัดเล็บกับที่ตัดกระดาษ
ไปละตกลงพี่บี้เขาเป็นอะไรเยอะป่ะ
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วฮะเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับผมปกติ
พี่จะได้ทำใจแกงตอบว่าราศี
นี่ครับ ชอบเป็นพี่เพราะว่าเหมือนได้ได้ยินข่าวว่ามาไม่นานมานี้คือเขาเพิ่งถอยรถมา
อ๋อ
เออใครหรือเปล่าล่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่งใคร
โอ้โหชอบจังหวะโยนมากเลยอะ
บ้าเลยบ้า
โอ้
โอ้ลูกแพรค่ะลูกแพรตอบว่าราศี ราศี พี่ด้วยพี่บี้ด้วย
พี่บี้เขามีงานตั้งแต่ไหนแต่ไรก็มีมาตลอดอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้จะให้เหตุผลอะไรคือเขาเหมาะสมสุดแล้วอ่ะ
อ่า นี่นี่คุณอาภพรตอบว่าราศี
จริงๆแล้วข้อนี้ไม่น่าจะยาก ไม่น่าจะยากเพราะว่าบี้เขาเด่นชัดอยู่แล้วอะ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานไม่ว่าจะชื่อเสียง หรืออะไรเขาพร้อมอะพร้อมจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้บี้
เป็นบี้เหมาะสมที่สุด
ง่าย เหมาะสมที่สุดจริงๆก็อยากตอบตัวเองนะ
นิวเคลียร์นิวเคลียร์หรรษาของพี่ นิวเคลียร์ตอบว่าราศี ราศี
ว่าเห็นพี่เขาไป go inter แล้วค่ะเขาก็ต้องอยู่ต่างประเทศ เห็นบอกยังไม่มีบ้านที่ต่างประเทศ ยังไม่มีรถที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ เดี๋ยวก็ต้องมี เขาไปทำงานที่นู่นแล้ว
พี่หนึ่งตอบว่า ราศี ไม่เหมือนใครราศีเมษครับ
อ๋อแตกต่าง
ก็เห็นหนูนาเขาเรียบร้อยครับ แต่รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเป็นคนที่แบบ เตรียมพร้อมดี วางแผนดี
คนเงียบๆใช่ไหมไม่พูดแบบนี้นะ
เออยังยังไม่พูดชีวิตเขามีความพร้อมที่เขาเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบ ได้บ้านพอดีหรือว่าได้รถพอดีอะไรอย่างนี้
ได้แล้วใจตอบว่าราศี ราศี ค่ะแกงส้ม
แกงส้มตรัง
แกงส้มตรัง
เลยนะแซ่บอะค่ะ แล้วก็วัยกำลังแซ่บด้วยอะรับรองว่าเนี้ยต้องแบบใจร้อนเดี๋ยวต้องอยากออกรถ
ออกบ้าน
ออกบ้าน
เรือน
คอนโดออกเรือนไม่แน่ออกเรือนไม่แน่
พี่มิกออกเรือนออกเรือน
แต่ว่าต้องซื้อบ้านก่อนไงจะเอาสาวมันก็ต้องมีบ้านก่อน
พี่มิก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 ตอบว่าราศี ราศี เป็นพี่บี้ค่ะทำไม
คือจริงๆแล้วตอนแรกจะตอบตัวเองครับ เพราะไหนๆทั้งเรือนหอ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
เรือนหอทั้งรถ
นั่นน่ะสิ
แต่ปรากฏว่า เบนซ์สั่ง cancel รถและมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเรียบร้อย เพราะเบนซ์บอกว่าจะแต่งงานไหมไอ้อ้วน ก็เลยคงไม่ใช่มิกแน่นอนครับแต่ก็คือไปเหตุผลเดียวกับน้องน้องน้องนิวเคลียร์คือพี่บี้เขาจะไปต่างประเทศครับ
ค่ะ
และโอกาสดีๆที่ ถูกโยนมาถึงตัวขนาดนี้แล้วอนาคตยังอีกไกลมาก ผมเชื่อว่าเนี่ยต้องได้ไปซื้อบ้านซื้อรถที่เมืองนอกแน่เพราะมัน
ที่เกาะลิเบอร์ตี้
เออฮะ
คิดดู
เขาจะซื้อ Statue of Liberty ทำเป็นบ้านเขาเลยล่ะ
เออใต้ฐานเทพีเสรีภาพ นกพิราบจะบินเข้ามาเกาะที่หน้าต่าง
อาจารย์ลิงครบแล้วค่ะฝัน
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี ราศี ราศี